ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่องนั่งตามสบาย วางกายให้สบาย เรามาหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆที่เกิดจากใจของเราเอาไว้ ด้วยการ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว กายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ อันนี้เพียงแค่สร้างความรู้ตัวเฉยๆนะ การสร้างความรู้ตัว ส่วนมากเราจะไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่ เพราะว่าความคิดเก่าที่เกิดจากตัวใจ ความคิดเก่าที่เกิดจากอาการของขันธ์ห้าซึ่งมีกันทุกคน ความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจ ความคิดที่เกิดจากตัวใจเราต้องพยายามสร้างความรู้ตัวตัวใหม่ให้มีให้เกิดขึ้น แล้วก็ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหน ความรู้สึกตัวพลั้งเผลอแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ความรู้สึกตัวพลั้งเผลอแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่ นี่จะเห็นเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมา อีกส่วนหนึ่งก็เป็นใจ ใจการเกิดการดับของใจ ถ้าเราสังเกตทันอีก ถ้ามีความคิดผุดขึ้นมาที่ไม่ตั้งใจคิดใจจะเคลื่อนเข้าไปรวม ถ้าเรารู้เท่าทันใจก็จะแยกออกจากความคิดนั้นๆ เขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือว่าง่ายจากสมมุติไปหาวิมุตติ เราก็จะเห็นเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่ง เห็นเป็นสาม ถ้าเราตามดูตามทำความเข้าใจอะไร เรื่องอะไรที่เกิดมาปรุงแต่งใจ เป็นเรื่องอดีตเรื่องอนาคตก็จะซอยแยกลงไปเรื่อยๆ เป็นกองกุศลหรือว่าอกุศล เป็นลักษณะอาการอย่างไร เราก็จะเข้าใจในขันธ์ห้าของเราว่ามีอะไรบ้างมีวิญญาณเป็นตัวสุดท้ายที่เข้ามาครอบครอง มันจะคอยละเอียดลึกลงไปเรื่อยๆ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดการก่อตัวของใจ การก่อตัวของความคิด กายทำหน้าที่อย่างไร ทวารทำหน้าที่อย่างไร นี่ถ้าใจของเราคลายออกจากความคิด เราก็จะเข้าใจความหมายของคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านสอนเรื่องคำว่าอัตตา สอนคำว่าอนัตตาซึ่งมีอยู่ในกายในใจของเราเป็นลักษณะอย่างไร การเกิดของใจ ใจส่งไปภายนอกเป็นลักษณะอย่างไร เป็นกุศลหรือว่าอกุศล กำลังสติกำลังความรู้ตัวที่สร้างขึ้นมานี้แหละ จะเข้าไปรู้เท่าทันตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ ตามดูตามรู้ตามเห็นชี้เหตุชี้ผลอะไรควรละอะไรควรเจริญ มีหมดอยู่ในกายของเรา เราจะศึกษาค้นคว้ากันให้ถึงจุดหมายปลายทางหรือไม่ เราต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศในทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายมันพร่ำสอนใจตัวของเราอยู่ตลอดเวลาแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยจะสนใจกันอยากจะทำบุญอยากจะได้บุญอยากจะได้ทำ มันก็ปิดกั้นตัวเองเอาไว้หมดนั่นแหละ เราต้องมาสร้างความรู้ตัวให้รู้ให้เห็นตามทำความเข้าใจเปลี่ยนจากความอยากเป็นความต้องการของสติของปัญญาเป็นความรับผิดชอบของสติปัญญาอยากมีมากอยากร่ำอยากรวยก็ขยันหมั่นเพียรรู้จักหารู้จักใช้รู้จักเก็บขยันหมั่นเพียร ในกองบุญกองกุศลอะไรเป็นทุกข์เป็นโทษเราก็พยายามละพยายามดูพยายามพิจารณาจนมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติหมด ทั้งดีทั้งไม่ดีก็มองเห็นเป็นธรรมดาหมดใจไม่หลงไม่ยึดละอกุศลเจริญกุศลแต่ใจไม่ยึดไม่ติดให้อยู่เหนือหรือว่าอยู่เหนือบุญเหนือบาปเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง มองเห็นความเป็นจริงละ คลายความหลงละกิเลสแล้วก็ดับความเกิด กายของเราก็ทำหน้าที่ของสมมุติไปสติปัญญาก็ดูแลเขาไปถึงเวลาเขาก็ต้องแตกต้องดับไม่ถึงเวลาเขาก็ไม่แตกไม่ดับเราก็ต้องพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริง ขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน มันพร่ำสอนตัวเราแก้ไขตัวเราจนล้นออกไปสู่ภายนอกสู่สมมุติสนุกสร้างบุญสร้างกุศลกันขณะนี้เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อยแถมเกียจคร้านเสียด้วยไม่ค่อยจะสนใจไม่ค่อยจะสร้างจะเอาตั้งแต่ทำเราต้องมีความขยันหมั่นเพียรความรู้สึกพลั้งเผลอเริ่มใหม่ความรู้สึกพลั้งเผลอเริ่มใหม่ จนเกิดความเคยชิน กำลังสติของเราถ้าเห็นลักษณะของใจคลายออกจากขันธ์ห้าถ้าตามดูแล้วกำลังสติจะพุ่งแรง กลายเป็นมหาสติ ตามค้นคว้าชี้เหตุชี้ผลทำความเข้าใจจนกลายเป็นมหาปัญญา จากมหาปัญญาจนกลายเป็นอัตโนมัติแต่เวลานี้เพียงแค่การสร้างพวกเราก็ยัง ลุ่มลุ่มดอนดอนมันจะไปดำเนินถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไรทั้งที่ใจก็มีแรงศรัทธาเต็มเปี่ยม เป็นบุญกันเต็มเปี่ยมให้ได้ทั้งทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในสิ่งพวกนี้จะไปบังคับกันไม่ได้เลยเพราะว่าวิบากกรรมของแต่ละบุคคลสร้างมาไม่เหมือนกันบางคนก็สร้างมามากบางคนก็สร้างมาน้อย บางคนก็สร้างมาดีทำไมถึงว่าเอ๊ะเราไปปฏิบัติธรรมที่โน่นที่นี่ทำไมเราไม่เข้าใจเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาแต่อย่าพยายามในแต่อย่า ทิ้งในการทำบุญให้ทานปฏิบัติอยู่ที่ไหนฝึกอยู่ที่ไหนดีหมด ถ้าถึงจุดหมายปลายทางถ้าเราเรายังมีการดำเนินอยู่เราก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วอยู่คนเดียวเราก็ต้องรู้ต้องเห็นถ้ากำลังสติกำลังบารมีของเราแก่กล้าอย่าไปทิ้งกันต้องพยายามกันนะอ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์โต หลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้ฟังพวกท่านจงไปทำตาม